นี่ปั่นจักรยานพับ สบายสบายชิวๆนะฮะ Dahon P8 เฟรม Chromoly 4130 นะครับ ให้ทั้งความเบาแล้วก็ความนุ่มนวลนะครับ กระดิ่งครับ ได้ หมุนนิดนึง กลางวานขึ้นหน่อยละ Dahon เฟรมโคโมจุดพับต่างๆแข็งแรงนะ แม่เหล็กที่ปลายดุมล้อหน้ายังอยู่นะครับแล้วก็ดุมล้อหลังอยู่เวลาพับติดกันมันก็จะดูด เข้าหากันนะฮะ ก็ยังใช้ด้านได้อยู่นะครับ ยางดีด้วยนะองค์ล้ออลูมิเนียม20ยางชอเบ้ เดี๋ยวลองจอดดูนี่มุมนี้ว่า พอได้ไหม โอเค บรรยากาศสงบเงียบนะขาตั้ง ตรงกลางนะครับ สีแดงแฮนด์ตรง เกียร์เป็น quick shift นะครับ Sram MRX Comp นะครับ ติดไอ้นี่ไปด้วยเลยจริงๆมันเป็น wireless นะครับต้องหาสัญญาณข้างล่างถึงจะทำงานได้ รถสีแดงนะครับ เดิมนะครับแดงเดิม P8 ล็อกหลักงาน ปรับขึ้นปรับลงได้ครับเบาะดีไม่ขาดนะครับ ทรงเบาะสวยใช้ได้นะครับ ปีกกว้างประมาณหนึ่งนะครับเกือบ15 เซน บังโคลนสวยนะครับ หางเป็ดไปบังโคลนยังมีนะครับ ยังเป็นยางอยู่นะ ไม่แตกไม่ขักนะครับจุดยึดบังโคลนเข้ากับเฟรมนะครับ ยึดบังโคลนเข้ากับเฟรมนะ หางเป็ดยังอยู่ครบนะครับ ตะเกียบนะตัวหนังสือครบนะฮะเฟรมอลูตะเกียบ ครบจุดยึดจุดพับต่างๆดี จานหน้าใบเดียว หลังเป็น Acera 7 ใบนะฮะยางเป็น Schwalbe Marathon Racer สภาพยางประมาณ 85% นะครับ โอเคใช้ได้แล้วล่ะ ผ่านดีน้ำหนักเบา น้ำหนักก็วัดเป็นความเบาก็ผมว่าใกล้เคียงอลูนะหรืออาจจะเบากว่าอลูบางตัว ปั่นชิวๆเดี๋ยวลอง เล่นๆขำๆดู ปั่นง่ายมาก feel ก็ใกล้เคียง Helios นะครับ แต่ชอบ Helios มากกว่าคันนี้ Helios เฟรมจะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ จุดยึดเฟรมช่วงกลางจะเป็นแนว เฉียงมากกว่า นะครับ เกียร์อยู่ตำแหน่งเลข3นะฮะสบายเลย เบรกดีนะครับ ดูจุดยึด ปรับสูงต่ำคอได้นะครับ เอาขึ้นกว่านี้ก็ได้ เราเอาลงคอต่ำลงก็ได้นะฮะบิดตรงนี้เลยนะฮะ ในภาพตรงที่เป็นสีทองเนี่ยครับ คลายออกแล้วก็กดลงมันก็ต่ำแล้วนะครับที่จุดพับคอ จุดพับตัวถัง แข็งแรงนะครับ และหลายยี่ห้อก็ ขออนุญาต ใช้ลิขสิทธิ์ Dahon ไปผลิตนะครับ มันจะเขียนว่า Dahon license นะครับเดี๋ยวหลายยี่ห้อเลย เบรกดีครับ สนใจก็มาลองดูนะครับ P8 ตัวนี้ขายไม่แพงครับ ลายอะตอมดิงกี้นะฮะ ATOMDINKY นะครับ ลายอะตอมดิงกี้ ATOMDINKY นะครับผม